นะครับว่าถึงไม่ถึงนะครับ ก็เตรียมมิเตอร์นะครับคลิปแอมป์ตัว ปรับไปที่โวลต์ AC โวลต์นะครับ AC โวลต์นะครับ สายสีดำนะครับเข้าไปที่สายดินนะครับ นี่ครับสายดิน ซึ่งเราได้ลงดินไว้แล้วนะครับ แล้วก็ สายสีแดงนะครับ ให้ไปวัดที่เส้นลายนะครับ เส้นลายที่เราได้เข้าไว้นะครับ อันนี้นิวตันนะครับ อันนี้ก็เส้นลายนะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ ซึ่งเราจำมาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็แตะดูนะครับว่าลาย เป็นเท่าไหร่ นี่นะครับ227นะครับ228ก็แสดงว่า สายดินถึงนะครับ ใช้ได้นะครับ228โวลต์ เรามาดูนะครับมาจากเมน นี่นะครับลายนิวตัน227 28นะครับ แสดงว่าสายดินถึงนะครับถ้ากรณีนี้ เส้นหนึ่งลงไปที่ดินนะครับ เส้นหนึ่งแตะที่เส้นลายนะครับ228ดินใช้ได้นะครับโอเค